ข้าราชการตำรวจในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่เอ็ดพร้อมคณะแม่บ้านมาเพื่อรับการเยี่ยมบำรุงขวัญจากท่านป่านนี้พร้อมแล้วครับ
ปลัดสุนทรพิมล ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบเอ็ด ในนามของหน่วย ขอขอบพระคุณท่านพร้อมคณะที่ได้กรุณาเดินทางมาเยี่ยมบำรุงขวัญให้กับกำลังพลของหน่วยทุกนาย กระผมขออนุญาตนำเรียนข้อมูลของหน่วยเพื่อกรุณาทราบดังนี้
กองกำกับ การที่สองหนึ่งหรือยี่สิบเอ็ดนะคะ ท่านผู้บังคับการจังหวัดท่านข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดนที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉัน ได้นำคณะแม่บ้านของสมาคมแม่บ้านตำรวจมาเยี่ยม มาให้
ขมักเขม้นนะครับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองหนึ่งสามกลางเต็นท์นะครับ
ของเรียงไว้คืนจะได้ถ่ายรูป อย่าอย่าเพิ่งเอาของไป อ่าธุรการมาช่วยเอาของตั้งไว้ที่
ดำรงศักดิ์กิติประภัสค่ะ ท่านที่สองคุณสุขุมาร ภรรยาตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็น้องๆแม่บ้านตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ของสมาคมแม่บ้านตำรวจพวกเรายินดีอย่างน้ำใจ ของความเสียสละและความ การปฏิบัติหน้าที่อย่างชายแดนซึ่งเป็นตำรวจที่อยู่ในหัวใจของแม่บ้านตำรวจทุกคน เสมอนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ ทุกท่าน
ลำดับต่อไปครับ เรียนเชิญข้าราชการตำรวจฝ่ายอำนวยการกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบเอ็ด ชุดที่สี่ครับ ที่สองหนึ่งสี่นะครับ ลำดับต่อไปครับจะเป็นกองร้อยปฏิ คณะต่อไปครับเป็นคณะตัวแทนของ